โอเคครับผมบันทึกแล้วเนาะโอเคสวัสดีครับผมสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีสำหรับชาวราศี กุมนะครับคลิปนี้ก็คือคลิปทำนายดวงในช่วงไตรมาสที่สองนะครับไตรมาสที่สองสำหรับชาวราศีกุมไตรมาสที่สองคืออะไรก็คือช่วงระหว่าง เมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนะครับไตรมาสแรกคือมกรากุมภามีนาเนี่ยผ่านไปแล้วนะครับต่อไปคือไตรมาสสองนะครับเรามาดูกันซิว่าไตรมาสสองเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยของชาวราศีกุมเนี่ยผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาเนี่ยจะมี ชีวิตในเรื่องการงานกับการเงินเนี่ยเป็นเช่นไรนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เปิดเข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณผู้ที่ติดตามมานานแล้วนะครับปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ห้าสำหรับอนุชาแล้วนะครับมามาหายหายแต่ก็ยังมีคนติดตามยังมีกำลังใจมาให้อยู่ในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาขอบคุณมากจริงๆครับผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากถ้าติดตามมานานแล้วส่วนผู้ที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับอนุชาออกตัวไว้ก่อนนะว่าอนุชาเนี่ยไม่มีความรู้ในเรื่องดวงดาวเลย หลักโหราศาสตร์ไทยแบบแท้ๆคือการโยกย้ายของดวงดาวการเคลื่อนที่ของดาวนั้นดาวนี้เข้าสู่ภพนั้นภพนี้เป็นเป็นเป็นนิจเป็นประเป็นเกษตรเข้าเรือนลาภะอะไรเนี่ยอนุชาไม่มีความรู้ตรงนั้นเลยกราบขออภัยด้วยนะครับถ้าถ้าต้องการดูแบบละเอียดขนาดนั้นน่ะอนุชาก็กราบขออภัยจริงๆที่อนุชาให้ไม่ได้นะครับเพราะอนุชาเนี่ยดูดวงโดยการเปิดไพ่ ถามคำถามไพ่ไปแล้วก็เปิดออกมาแล้วก็ ไพ่ออกมาเป็นแบบไหนอนุชาก็ ทำนายไปตามนั้นนะครับเนาะแล้วก็อนุชาไม่เคยให้ดูไพ่นะครับตั้งแต่หลายปีแล้วตั้งแต่ทำมาแรกๆแล้วไม่เคยให้ดูไพ่เลยนะครับเพื่อลดประเด็นความดราม่าเนาะก็เหมือนกับมาเล่าดวงให้ฟังแล้วกันเนาะโอเคครับ แล้วก็ที่อนุชาย้ำอยู่เสมอทั้งผู้ที่เข้ามาชมใหม่แล้วก็ผู้ที่ติดตามมานานแล้วเนี่ยอนุชาบอกอยู่ตลอดว่า อย่าให้หมอดูมาลิขิตชีวิตของเราจากลมปากของเขา หรือการทำนายของเขา เพราะว่าหมอดูไม่ใช่ญาติเราหมอดูไม่ใช่คนในครอบครัวเรา อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างเราลิขิตเองชีวิตเราเราลิขิตเองอย่าให้หมอดูคนไหนมาลิขิตชีวิตของเราจากคำทำนายของเขาหัวสมองเราคิดเองได้หัวใจเราเราอะ หัวใจเราเนี่ยเลือกเองได้ว่าจะรักใครหรือเกลียดใครหรือชอบใคร เท้าเนี่ยเรากำหนดเองได้ว่าจะเดินไปทางไหนจะเลือกอนาคตให้เดินก้าวไปสู่ทางไหนทิศทางใดทุกสิ่งทุกอย่างเรากำหนดเองหมดไม่ใช่หมอดูนะครับไม่ใช่หมอดูจริงๆนะครับถ้าหมอดูท่านไหนทำนายถ้าหมอดูท่านไหนทำนายแล้วเรารู้สึกว่าเออฟังแล้วมันมีเป็นกำลังใจมันรู้สึกดีก็ก็เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจที่ดี แต่ถ้าหมอดูท่านไหนทำนายว่าช่วงนี้ช่วงนั้นราศีคุณไม่ค่อยดีราศีคุณดวงตกราศีคุณเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ต้องใส่ใจนะครับเพราะทุกอย่างเราลิขิตมันเอง เนาะโอเคเนาะตามนั้นนะชีวิตจำให้มั่นนะครับชีวิตเราเราลิขิตเองอย่าให้หมอดูหน้าไหนมาลิขิตชีวิตของเราเนาะ ฟังสนุกสนุกฟังขำๆก็ได้นะครับสำหรับผมนะอ่าเนาะคลิปอื่น หรือว่าหมอดูท่านอื่นเขาจะพูดยังไงผมก็ไม่รู้นะแต่สำหรับผมเนี่ยผมแนะนำให้ฟังของผมเนี่ยฟังแบบขำๆฟังแบบสนุกสนุกแล้วกันนะเปิดไพ่มาแล้วนะครับสำหรับชาวราศีกุมในช่วงไตรมาสที่สองผู้เกิดเดือนกุมภาพันธ์ไตรมาสที่สองของปีหกสี่มกเมษาพฤษภามิถุนาจะมีแค่เดือนพฤษภาเดือนเดียวบอกเลยนะจะมีแค่เดือนพฤษภาเดือนเดียวที่เหมือนกับว่ามันสะดุด มันติดขัดมันมีปัญหา ไม่รู้แหละไม่รู้เรื่องไม่ไม่รู้ว่าเรื่องไหนแหละแต่ผมพูดอยู่เสมอนะครับถ้าใครติดตามถ้าใครติดตามมานานแล้วเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยเมื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาเคยสังเกตตัวเองไหมเคยสังเกตตัวเองบ้างไหมว่าพอเข้าสู่เดือนพฤษภาทีไรเนี่ยเฮ้ยทำไมมันยุ่งยุ่งวะทำไมชีวิตมันจุกจิกวะทำไมชีวิตมันมีปัญหาวะหรือบางทีก็อาจจะมีเดือนอื่นด้วยแหละนะครับคือถ้ามันถ้าเราไม่ได้สังเกตอะไรลึกขนาดนั้นนะแต่ลองให้ตั้งข้อสังเกตให้ดีว่าทุกๆปีของเดือนพฤษภาเนี่ยบางทีมันจะมีเรื่องอะไรบางเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินความรักหรือไม่ไม่ก็เรื่องใดเรื่องหนึ่งสักเรื่องเนี่ยที่มันเป็นปัญหาทำให้เรารู้สึกปวดหัวจุกจิกรำคาญใจหรือบางทีก็บางคนก็อาจจะเจอปัญหาแรงๆนะครับในช่วงเดือนพฤษภาอันนี้ผมให้ตั้งข้อสังเกตนะอ่าผมไม่ได้เกิดเดือนพฤษผมไม่ได้เกิดเดือนกุมภานะแต่ผมอยากให้คนเกิดเดือนกุมภานะตั้งข้อสังเกตว่าพอชีวิตเราในย่างเข้าสู่เดือนพฤษภาทีไรเนี่ยปัญหาจะเกิดทุกทีนะครับอ่า แล้วเดือนอื่นๆล่ะนะครับแล้วเดือนอื่นๆล่ะโอ้โหดีเปิดไพ่มาเนี่ย คือความน่าอิจฉาจำได้ไหมถ้าใครถ้าใครดูผมนะถ้าใครดูไอ้คลิปที่ผมทำนายดวงรายปีเอาไว้นะผมให้ราศีไหนเป็นอันดับหนึ่งของปีนี้ราศีกุมนะครับผมทำนายมาก่อนนานมากนะผมทำนายว่าราศีกุมจะเป็นอันดับหนึ่ง นานพอสมควรนะครับเออคือคือคือไม่ได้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 อะไรนะแต่ว่า ผมเปิดไพ่แล้วไพ่มันดีอ่ะผมก็เลยจัดลำดับราศีตามที่ผมคิดเองว่าราศีไหนจะเด่นที่สุดและราศีกุมเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยจำได้ไหมว่าปีหกสามเนี่ยผมทำนายว่าราศีกุมเนี่ยค่อนข้างโอเค เออว่ะไม่รู้นะ ชีวิตของแต่ละคนจะเป็นยังไงไม่รู้มันอยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งด้วยแต่มันเหมือนกับการก้าวขึ้นกระไดก้าวแรกๆก้าวแรกๆนะในปีหกสามเนี่ยส่วนปีหกสี่เนี่ยมันเหมือนกับขึ้นไปเรื่อยๆเลยคือคืออ่าเราเราผ่านก้าวแรกๆไปแล้ว ต่อไปในปีหกสี่จะเป็นก้าวต่อๆไปที่จะสูงขึ้นกว่านี้ ถ้ามีความพยายามและและราศีกุมเนี่ยผมพูดอยู่เสมอ ย้ำอยู่เสมอว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความพยายามสูงถ้าราศีกุมคนไหนมีความพยายามต่ำความฝันน้อยไม่ค่อยคิดไม่ค่อยกระเตื้องไม่ค่อยมีแรงผลักดันในชีวิตเนี่ยแสดงว่าเป็นราศีกุมที่ ผิดปกติแล้วนะครับเพราะราศีกุมส่วนใหญ่นะเอาส่วนใหญ่เท่าที่เท่าที่เคยเห็นนะ มีแรงผลักดันในชีวิตสูงอยากได้อะไรต้องพยายามทำให้ได้ ถึงเป้าหมายให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดนะครับแล้วเขามีความฝันที่ค่อนข้างสูงกว่าตัวเขา อ่าเนาะจะทำได้หรือไม่ได้มันก็อยู่ที่วาสนาแต่นะครับ พอดูจากไพ่เนี่ยในช่วงไตรมาสสองเนี่ย มีอะไรหลายๆอย่างที่ มันมันมันเหมือนกับจิ๊กซอว์ที่พอดีจิ๊กซอว์ที่ลงตัวนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปอยากทำอะไรจงรีบทำเพราะไพ่เพราะเพราะไพ่ดีๆขึ้นมาเยอะเยอะใช้คำว่าเยอะเลยนะครับทั้งเรื่องการงานถ้าใครเป็นลูกน้องเขาลูกจ้างเขาเนี่ยอยากจะออกไปทำอาชีพส่วนตัวของตัวเองเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะแต่คุณก็ต้อง คือไม่ใช่อยู่ดีๆพูดออกไปนะคุณก็ต้อง ไม่รู้นะว่าวางแผนมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าถ้าวางแผนมาก่อนหน้านี้ว่าจะ ออกไปทำอาชีพส่วนตัว ก็ต้องมีเงินเก็บมาก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆหมอดูบอกว่าดีออกแม่งพรวดเลยทั้งที่ตัวเองยังไม่มีตังค์ติดตัวเลยออกไปทำธุรกิจส่วนตัวเดี๋ยวก็เจ๊งนะพูดง่ายๆเลยคือคือถ้าไม่มีประสบการณ์และไม่มีทุนทรัพย์ไม่มีสายป่านเนี่ยบางทีเนี่ยโควิดแบบเนี้ยคุณจะไปรอดได้ยังไงคุณต้องมองความจริงด้วยไม่ใช่ว่าหมอดูทำนายว่าดีก็ดีอย่างเดียวแบบดีหลับหูหลับตาเชื่อไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าก่อนหน้านี้คุณมีทุนสำรองเนี่ยแล้วอยากไปทำกิจกรรมกิจการของตัวเองเนี่ยถ้าเป็นลูกจ้างเขาอยู่เนี่ยไปเลยไปตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้เหมาะที่สุดนะครับผมบอกเลยว่าเหมาะที่สุดแล้วตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปเนี่ยเหมาะที่สุดที่คุณจะไป ยืนด้วยขาตัวเองได้แล้วนะครับยืนด้วยขาตัวเองได้แล้วส่วนผู้ที่ ยังรักงานเดิมอยู่ยังเป็นลูกจ้างเป็นลูกน้องพนักงานพนักงานออฟฟิศหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ ถามว่ามันดีไหมคือว่าผมคิดว่ามันออกไปในแนวทางที่สบายใจดีแล้วก็ โล่งใจขึ้นปัญหาอุปสรรคมัน พูดเหมือนหมอดูทั่วไปเลยเนาะ คือจะให้ผมพูดยังไงที่ไม่ให้เหมือนหมอดูทั่วไปล่ะ เอาง่ายๆเลยคือผมได้ไพ่ดีอ่าก็เลยบอกว่ามันมันมันค่อนข้างโล่งๆ แต่ไม่ได้รับประกันว่ามันจะดีไปทั้งหมดทั้งสามเดือนนี้ในไตรมาสสองผมบอกแล้วพฤษภาเนี่ยมีมีมันมีปัญหาเพราะมันเพราะมันมีไพ่ดีขึ้นเยอะก็จริงแต่ไพ่ปัญหาก็มีขึ้นมาด้วยแต่โชคดีที่ไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับเออเนาะเจอปัญหาแน่นะครับพฤษภาคมมาเจอปัญหาแน่ติดขัดอะไรบางอย่างหรือว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกอึดอัดในเรื่องการงานแต่ เมษามิถุนา แจ๋วครับแจ๋ว ไม่ใช่ว่าพูดว่าดีแล้วจะยิ้มแป้นอย่างเดียวต้องทำให้ตัวเองเป็นนิสัยของชาวราศีกุมแท้ๆ ถ้าตัวเองยังขี้เกียจอยู่ปรับตัวเองให้เป็นนิสัยราศีกุมแท้ๆคือ ชอบ คือชอบอะไรที่มันแบบใหม่เสมออะเป้าหมายก็ใหม่เสมอทุกอย่างมันต้องใหม่เสมอทุกอย่างเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนมีความล้าหลังอยู่ตลอดในหัวสมองเรานะเราคิดทุกอย่างนะอยู่ที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยมันจะล้าหลังอยู่ตลอดเพราะเราเนี่ยหัวหัวนำสมัยตลอด ทุกอย่างที่มันดีมันไม่เคยดีที่สุดนะครับขอยืมคำพูดคริสโตเฟอร์โนแลนมาพูดหน่อยทุกอย่างที่มันดีเนี่ยมันไม่เคยดีที่สุดสำหรับชาวราศีกุมเพราะฉะนั้นน่ะเขาพัฒนาศักยภาพตัวเองไปได้เสมอ คิดแบบนี้คุณต้องคิดแบบนี้ให้ได้ตลอดและคุณไม่ใช่มานอนดู YouTube เออดู YouTube ทุกวันเลยมีกำลังใจหมอดูพูดดีมีกำลังใจแต่นอนดู YouTube แม่งทุกวันน่ะไม่ได้ไปทำส้นตีนเลยเลยวันๆนอนเฉยๆเอาโทรศัพท์เครื่องทิ้งไปแล้วลุกไปทำเชื่อเถอะมันดีต่อคุณปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับคุณนะผมบอกไว้ก่อนปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับคุณคุณจะปล่อยโอกาสไปได้ยังไงคุณใช้ความพยายามในการไขว่คว้าคนที่เป็นข้าราชการก็มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนไม่ได้คือถามว่ามีเกณฑ์ได้โยกย้ายในช่วงไตรมาสที่สองนี้ไหม คือไพ่โยกย้ายยังไม่ขึ้นนะแต่ผมมองว่าเรื่องอื่นๆมันดีเอออาจจะทำงานด้วยความสุขอาจจะทำงานแล้วเอ้ยมันมันปังว่ะมันโอเคว่ะหรือว่ามันได้รับความสนใจว่ะหรือว่าต่อให้คนที่ดวงชะตาต่ำเตี้ยเลี่ยดินจริงๆเลยนะแบบแบบว่าคือโชคลาภมันอับแสงมาตลอดชีวิตเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรที่มันดีกับเขาไม่ค่อยมีอะไรที่มันมีความสุขกับเขาเลยเนี่ย ผมก็คิดว่าอย่างน้อยเนี่ย step ของความความราบรื่นในเรื่องการงานเนี่ยมันน่าจะเพิ่มขึ้นมาบ้างในชีวิตคุณจนคุณสังเกตได้ว่าเออมันก็แม้ว่ามันจะไม่ได้มันจะไม่ได้ดีมากแต่มันก็ดีขึ้นเว้ย อันนี้ต้องดูตามหลักความเป็นจริงด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ย ชะตากรรมที่ลิขิตมาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน บาปกรรมบาปเวรที่ทำมาแต่ก่อนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อ่า คิดภาพตามง่ายๆอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าอันนี้อันนี้กราบขออภัยด้วย แต่ผมพูดความจริงให้คุณเห็นภาพ ถ้าคุณเนี่ยมีอ่ะสมมติว่ามีชาวราศีกุมสองคนคนเกิดเดือนกุมภาสองคนเนี่ยเกิดวันเดือนปีเดียวกันเลยทุกอย่างเวลาตรงกันหมด อีกคนเนี่ยเป็นคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ หรือเป็นข้าราชการเป็นอะไรก็ได้ อีกคนหนึ่งเป็นคนพิการ ไม่มีขาทั้งสองข้างพิการแต่กำเนิด อ่ะ คุณว่าโอกาสในการไขว่อันนี้ผมทุกทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันหมดนะครับโลกในปัจจุบันนี้ทุกทุกอย่างมีโอกาสเท่าเทียมกันหมดแต่คุณลองคิดดิว่า เอ่อสภาพจิตใจและความพยายามและการการมีแรงกระตุ้นเนี่ยของใครเนี่ยที่จะสามารถไขว่คว้าอะไรได้มากกว่ากัน อ่าผมไม่ได้บอกว่า คนที่แขนขาครบเก่งกว่าคนไม่มีขาเพราะคนไม่มีขาหรือว่าคนทุพพลภาพเนี่ยเขาอาจจะเก่งกว่าเราในหลายๆเรื่องก็ได้แต่ผมพูดถึงภาพรวมในความเป็นจริงว่าโอกาสในบางอย่างเนี่ย มันบางทีเนี่ย เห็นไหมแม้จะอายกตัวอย่างให้ฟังแล้วเนี่ยแม้จะดวงชะตา วันเกิดเดือนเกิดปีเดียวกันหมดทุกอย่างตรงกันหมดแต่ เกิดมาไม่เหมือนกันแค่เกิดอ่ะแค่แค่แรกเกิดเนี่ยก็ก็ไม่เหมือนกันแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดว่าราศีกุมทุกคนจะโชคดีไปหมดฟังนะตรงนี้แล้วอย่าคิดว่าตัวเองจะโชคดี ถ้าไม่ลุกไปทำไม่มีทางที่จะมีใครได้รับโชคไม่มีโชคที่ไหนมาเคาะประตูหน้าบ้านคุณคุณต้องวิ่งมาหามันเองและนิสัยของชาวราศีกุมต้องทำแบบนี้ถึงจะเจอโชคต้องทำแบบนี้ถึงจะเจอสิ่งที่ดีกับตัวเองไม่ใช่อยู่เฉยๆ เคยพูดเสมอนะครับถ้าใครไม่เชื่อไปย้อนดูคลิปกับคลิปเก่าๆที่เกี่ยวกับราศีกุมได้ผมพูดอย่างนี้เสมอนะครับเพราะราศีกุมเป็นราศีแห่งความพยายามเป็นราศีแห่งความฝันและความตั้งใจ นะครับ ฟังตรงนี้จบเขวี้ยงมือถือทิ้งไปทำลุกไปทำ นะครับไม่ต้องรออะไรแล้วนะครับโอกาสมันก็ตอนนี้นะตอนนี้นะเอาตอนนี้นะนะตอนนี้นะตอนนี้ประมาณเดือนมีนาปลายเดือนมีนาจะเข้าสู่เดือนเมษาแล้วเดือนเมษาจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณ พฤษภาอาจจะติดขัดหน่อยมิถุนายิ่งดี เนาะโอเคครับ เรื่องการงานไปแล้วเรื่องการเงิน เหนื่อยพูดไม่หยุดเลย เรื่องการเงินเนาะ ก็เป็นไปในทิศทางที่โอเคนะคือถามว่ามันเด่นมากไหมผมว่ามันไม่ได้เด่นมากหรอกแต่ว่าคือเรื่องงานเรื่องงานเนี่ยเด่นกว่านะครับเรื่องเงินก็เป็นรองลงมาแต่ก็โอเคยังพอถูถ่ายไปได้นะครับคือ ถ้าใครที่เป็นนายหน้า ทำการค้าเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าติดต่อซื้อที่ดินอยู่หรือว่าติดต่อขายที่ขายบ้านขายรถซื้อบ้านซื้อรถอย่างเงี้ย หรือว่าทำเรื่องกู้ แนวแนวนี้มีโอกาสที่ดี ที่จะผ่านที่จะฉลุยที่จะมีความหวังที่จะได้ได้มาหรือว่าขายออกไปได้ขายออกไปได้ได้มาได้มาก็มีโอกาสมีโอกาสนะเพราะไพ่ไพ่มันดีไพ่มันราบรื่น ส่วนผู้ที่ไม่มีสิ่งเหล่านั้นนะครับธุรกิจการงานทั่วไปก็มีโอกาสที่จะคล่องตัว พูดเหมือนหมอดูทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับเนาะคือมันฟังดูจำเจเนาะคือจะให้พูดยังไงอะอ่ะเอาเอางี้แล้วกันเอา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 เจาะสักประเด็นหนึ่งคือผู้ที่ทำการค้าแล้วกันเนาะคือเอารวมๆแล้วคือไพ่การเงินมันค่อนข้างโอเคนะครับแต่อย่าคิดว่าหนี้จะหมดผมย้ำอยู่เสมอนะครับตลอดหนี้คุณถ้ามีหนี้อยู่นะมันไม่หมดง่ายๆถ้ามีหนี้เยอะยิ่งหมดไม่หมดง่ายๆไม่ใช่ว่าดวงดีทุกอย่างแล้วหนี้จะหมด นอนฝันอย่างเดียวเลยโอ้โห มีมีหนี้สิบล้านอย่างหมอดูบอกว่าปีนี้ปีทองปีดีเดี๋ยวก็หมดมั้งหนี้อ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยจะหมดได้ยังไงเนาะต่อให้ไปทำเนี่ย ธุรกิจดีก็ไม่แน่ว่าจะหมดหรือเปล่าสิบล้านอ่ะมันไม่ใช่เงินน้อยๆแต่มันอาจจะหมายถึงภาวะต่างๆเนี่ยมันผ่อนคลายลงภาวะกดดันเรื่องหนี้สินมันผ่อนคลายลงเราหาเงินมาโปะหนี้ได้มาประนอมหนี้ได้หรือว่าหาเงินมาใช้หนี้ได้ทำให้อ่าหนี้เราลดลงทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นอย่างนี้อาจจะมองอย่างนี้ก็ได้มองตามหลักความเป็นจริงของชีวิตไม่ใช่มองตามความฝันแบบฝันเพ้อเจ้ออย่างเดียว เนาะอ่า เรื่องการเงินค่อนข้างดีโชคลาภมีโอกาสไหมไม่เน้นนะแต่ ดูเรื่องการเงินมันโอเคอะมันก็แล้วแต่บุคคลละกันเนาะมันก็แล้วแต่บุคคลละกันว่าใครจะมีโชคมีลาภผมก็ไม่แน่ใจไม่อาจฟันธงไม่ได้ว่าใครจะมีโชคมีลาภแต่ไพ่การเงินมันค่อนข้างดี ยิ่งพวกค้าขายเนี่ยยิ่งดีนะครับค้าขายซื้อมาขายไปนะเป็นเจ้าของกิจการตัวเองยิ่งดีใหญ่ เนาะเออเพราะไพ่การงานกับการเงินนะมันสัมพันธ์กันพอดีเลยนะครับเพราะตามหลักที่ถูกต้องแล้วเนี่ยการงานกับการเงินนะมันต้องสัมพันธ์กันแต่ว่าถ้าถ้ามันมีอะไรบางอย่างที่ฉีกออกไปเนี่ยการงานดีแต่การเงินไม่ดีการเงินดีแต่การงานไม่ดีเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้มันเป็นอย่างนั้น เนาะอย่างเช่นว่าการงาน ไม่ดีโอ้ทำงานแย่มากเลยเจ้านายก็เกลียดเพื่อนฝูงร่วมงานก็ไม่ไม่เอื้ออำนวยไม่เกื้อหนุนแต่เงินเดือนเรายังได้ตลอดเวลาหรือว่าเราหารายได้เสริมมาได้เราทำงานอย่างอื่นแล้วเราได้รายได้เสริมมาเออได้เงินเยอะแต่การงานห่วยแตกมากเออมันก็มีโอกาสเป็นแบบนี้เหมือนกันในบางคนนะครับเออแต่ผมดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยกลุ่มเนี่ย เหตุการณ์แบบนั้นนะที่พูดถึงนะอาจจะเกิดขึ้นในแค่ช่วงเดือนพฤษภาคมเท่านั้น แบบไอ้ไอ้อะไรบางอย่างที่มันแบบสวนทางกันนะแต่ในเดือนเมษากับมิถุนาเนี่ย ค่อนข้างดีน่าจะไปในทางเดียวกัน โอเคครับ เหนื่อยแค่นี้เนาะโอเคครับขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับคำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ